หลังดาวมฤตยูยกย้าย นับจากนี้ไป 7 ปี ประชาชนต้องระวัง ความวินาศบ้านเมืองยุ่งเหยิง เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กับ 5 คำเตือนสุดสะพรึงที่ทุกคนต้องฟัง สำคัญมากๆ ดาวมฤตยูเป็นดาวพระเคราะห์แห่งทุกอาเพศ ให้โทษมากกว่าให้คุณ เมื่อเคลื่อนโคจรไปยังจุดใด มักส่งผลให้บ้านเมืองยุ่งเหยิง เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และสร้างสิ่งใหม่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ส่งผลให้ดวงเมืองมีทั้งเรื่องดีและร้าย นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่เร็วๆนี้ ก่อนหน้านั้นดาวมฤตยูโคจรตรงราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองตั้งแต่ปี 2557 กระทั่งวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ มีลักษณะเดินหน้าถอยหลังไปจนถึง 1 ธันวาคม 2565 และจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งจนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 และจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีพฤษภยาวไปอีก 7 ปี นับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ถึง 1 ธันวาคม 2565 ดาวมฤตยูเป็นดาวพระเคราะห์เคลื่อนโคจรมาราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนกระดุมพระหมายถึงการเงิน การคลัง มักทำให้ระบบเงินผกผันผิดเพี้ยน พระราหูโคจรอยู่ในราศีเมษยังเคลื่อนทับลัคนาเมืองและทับอาทิตย์ในดวงเมืองอีกด้วย มักจะนำมาซึ่งการเปิดช่องทางการทำมาหาได้ หมายถึงนำรายได้หรือประโยชน์จากสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เหตุเพราะพระราหูเป็นบาปพระเคราะห์เกี่ยวกับความมัวเมา ความมืดมิด ความลุ่มหลง ผู้คนมักมุ่งหวังเกี่ยวกับเสี่ยงโชคมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ธุรกิจสีเทาเริ่มกลับมาเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้น และในบางช่วงราหูเคลื่อนกุมดาวมฤตยูมักเกิดพลังรุนแรงนำมาซึ่งการสูญเสีย เพราะทุก 18 ปีพระราหูเวียนมาราศีเมษให้ย้อนกลับไปดู 18 ปีก่อน เกิดคลื่นสึนามิถล่ม 6 จังหวัดฝั่งอันดามันเมื่อปี 2547 ต้องระวังภัยจากดินธรณีพิบัติ เช่น แผ่นดินไหว แผ่นดินแยก แผ่นดินทรุด จากนั้นพระราหูจะมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ทำให้ดาวมฤตยูยกตัวพ้นออกจากราศีเมษในวันที่ 8 มีนาคม 2566 หมายความว่าดาวบาปพระเคราะห์ทั้งหลายจะผ่านดวงเมืองออกไปทั้งสิ้น ความหวังอันเป็นสิ่งเลวร้ายจะผ่านไปด้วยนำมาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในปี 2566 ขณะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 จนถึง 19 เมษายน 2566 เป็นเกษตรมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นแต่โคจรผ่านภพที่ 12 เรียกว่าวินาศมักมีความเสียหายวิบัติและโรคภัยไข้เจ็บมากมายเช่นเดิมการระบาดของโควิดยังไม่คลี่คลายลงในปี 2565 แต่อิทธิพลของดาวมฤตยู พระราหู ดาวอังคาร และดาวเสาร์จะเคลื่อนย้ายผ่านดวงเมืองออกไปในปี 2566 จะทำให้สถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บมีแนวโน้มคลี่คลายดีขึ้น ทีนี้เรามาดู 5 คำเตือน หลังจากที่ดาวมฤตยูโยกย้ายเข้าราศีพฤษภขึ้นหลุดจากดวงเมืองแต่ไปทับเรือนการเงินของโลกพร้อมกับดาวราหูยังทับดวงเมืองอยู่และดาวพฤหัสบดีถึงแม้จะโคจรดีได้ตำแหน่งเกษตรแต่อยู่ในเรือนวินาศของดวงเมืองและดวงโลก ข้อที่ 1 อย่าโลภอย่าหวังได้หลีกเลี่ยงการลงทุนในเรื่องเสี่ยงๆเพราะเนื่องจากดาวราหูเป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมาทับดวงเมืองดวงโลกอยู่เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการรวยเร็วการลงทุนคุณเองอาจจะหลงไหลดีปลื้มมีความโลภมีความหวังได้แต่มันจะประสบการขาดทุนเนื่องจากราหูทับดวงเมืองดวงโลกนั้นส่งผลให้เราลุ่มหลงมัวเมา มองเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริงเจอภาพมายาเจอภาพหลอกลวงฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เป็นความเสี่ยงแบบรวยเร็วขึ้นขึ้นลงลงอย่าหวังได้อย่าโลภอันนี้สำคัญเลยขีดเส้นใต้ว่าห้ามโลภเก็บเงินสดเอาไว้ถ้าจะซื้อควรซื้อสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงจะดีที่สุด ข้อที่ 2 ห้ามออกจากงานประจำหรืองานในช่วงนี้โดยเด็ดขาดถึงแม้จะรู้สึกว่าเงินน้อยลงหรือว่าเงินเท่าเดิมแต่ทำงานหนักขึ้นด้วยความที่ดาวเสาร์พฤหัสบดีโคจรในราศีมีนด้วยแล้วดาวราหูทับด้วยดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวของโชคเพราะจังหวะเป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อเข้าสู่ในมุมที่ด้านของดวงเมืองและดวงโลกจึงทำให้เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานจะหายากเกี่ยวกับเรื่องจังหวะโอกาสจะมาช้าและที่สำคัญเมื่อราหูทับพฤหัสเป็นวินาศจะทำให้เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัว บางคนออกจากงานเพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัว อันนี้ต้องหลีกเลี่ยง เพราะมันจะไม่เป็นไปตามประสงค์ พร้อมกันนั้น ดาว3ดวงเรียงกัน มฤตยู ราหู และพฤหัส ถือว่าเป็นดาวใหญ่ ทำให้จะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน สิ่งที่ไม่คาดฝัน ตรงนี้ต้องระวัง ขีดเส้นใต้ย้ำๆเลย ถ้ามีงานทำอยู่ อย่าหาเรื่องออกจากงานเด็ดขาด ข้อที่ 3 ต้องเก็บเงินสำรอง เงินฉุกเฉินเอาไว้ บางคนบอกว่าการเก็บเงินสด เงินเฟ้อ มันจะกินหมดต้องเอาไปลงทุน ถูกต้องจริงๆคุณทำได้ แต่ถ้าคุณมีเงินมากพอ คำว่ามากนั้นก็คือต้องคิดว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนของคุณนั่นแหละ มันใช้เดือนละเท่าไหร่ แล้วคุณคูณไปเลย ประมาณ 3 เดือนถึง 5 เดือน ถ้ามีเกินกว่านั้นแล้วนำไปลงทุนได้แต่ถ้ามีไม่ถึง 3 เดือน 5 เดือน แนะนำให้เก็บเงินสดให้เท่ากับ 3 เดือนถึง 5 เดือนของคุณก่อน แล้วที่เหลือนำไปลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง และเพื่อชำระเงินเฟ้อ อย่าลืมนะว่าต้องเก็บเงินสดเผื่อยามฉุกเฉิน ข้อที่ 4 อย่าซื้อในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นข้าวของอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งซื้อในตอนนี้ และที่สำคัญถ้าจะซื้ออะไรที่เป็นหนี้เป็นสินในระยะนี้ควรงดเว้น เนื่องจากดาวมฤตยูทับดวงโลกและดวงเมือง ดาวราหูทับลัคนาราศีเมษ พฤหัสบดีเป็นวินาศด้วย 3 อย่างนี้จึงทำให้มีโอกาสเป็นหนี้สินจะเพิ่มมากขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะปรับตัวขึ้นถ้าเป็นหนี้ดอกหนี้ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ซื้อแต่ของที่จำเป็น พยายามหลีกเลี่ยงการก่อร่างสร้างหนี้จะดีที่สุด อย่าซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น ดาวราหูทับทำให้เราอยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นสาระ รู้อย่างนี้ต้องหลีกเลี่ยง ข้อที่ 5 สิ่งที่สำคัญที่สุด มีเงิน มีอะไรก็แล้วแต่แต่สู้มีสุขภาพที่ดีไม่ได้ ในช่วงนี้ราหูทับดวงเมือง มีดาวเสาร์อยู่เรือนกัมมะด้วย ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศ มฤตยูอยู่ในเรือนการเงิน หลายท่านจะเครียดเรื่องชีวิตครอบครัว เรื่องการเงิน เรื่องการงาน จากตำแหน่งของดาวที่เรียงตัวกันอยู่อย่างนี้ ทำให้หลายคนนอนไม่หลับ บางคนเครียด บางคนหมกมุ่นอยู่แต่กับงาน การหาเงิน แต่ไม่พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ดูแลสุขภาพไม่เป็นสิ่งที่ดี เงินซื้อสุขภาพไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดี นอนหลับอย่างน้อยๆ มากกว่าวันละ 6 ชั่วโมงครึ่ง ถึง 7 ชั่วโมง กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ